Movie Shake.
สวัสดีครับต้นเวลาของ Movie Shake กับผมจะโลธนพัฒน์แล้วนะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ มาอัปเดตหนังใหม่เข้าฉายสัปดาห์นี้กันหน่อยนะครับ เตรียมพบกับภาพยนตร์ที่ได้รับกระแสตอบรับดีมาก ๆ จากทางฝั่งของอเมริกาครับ กับภาพยนตร์เรื่อง The Woman King มหาศึกวีรสตรีเหล็กครับ ที่รับบทนำโดยนักแสดงรางวัลออสการ์อย่างวิโอลาเดวิสครับ เรื่องราวของนักรบหญิงในอาณาจักรแอฟริกัน โดยหนังเรื่องนี้นะครับก็สร้างจากเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ครับ โดยได้แรงบันดาลใจมาจากอักโกจี หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อดาโฮมีอเมซอนครับ เธอเนี่ยเป็นนายพลนานิสกาขุนพลหญิงสุดแกร่ง แห่งหน่วยรบหญิงล้วนชาวแอฟริกัน ที่ปกป้องอาณาจักรดาโฮมีในศตวรรษที่ 18 ซึ่งรับหน้าที่ฝึกทหารใหม่เพื่อป้องกันอาณาจักรจากนักล่าอาณานิคมชาวยุโรปครับที่กำลังบุกมารุกรานแผ่นดิน ในขณะที่กษัตริย์ครับ ซึ่งรับบทโดยจอห์นโบเยกายังคงปรนเปรอตัวเองในฮาเร็ม เรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหนไปชมกันได้แล้วในโรงภาพยนตร์สัปดาห์นี้ครับ
Don't ever take my power, my power, my power.
เอาละครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจะโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.